แต่น้ำก็ไปดูเพื่อนน้ำเพื่อนน้ำก็ไปเล่นใน iPad แต่มัน พื้นที่ในการกดมันคือกว้างเลยนะ ถนัดได้ไงวะ
มันเห็นคนชัดเลยมั้ง
มันก็ต่างกันครับ ใน iPad มันใช้ไจโรไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ใช้ไจโรมันหนักครับ
อืม
มันอาจจะดีที่จอกว้างแหละ แต่ว่า ต้องเน้นมือไวเอา ผมตามเบอร์สี่นะ
แต่ตอนนี้ผมหนักใจอะครับ
อ้าว
ตอนนี้ผมผมหนักใจอะ
เรื่องอะไรครับ
ฮะ
ทำไมอ่ะ เอ้าพี่นัทอย่าเล่นแบบนี้ดิเงียบกันหมดทั้งตี้เลยอีดอก
อย่าพูดว่า ไม่เอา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 ไม่พูดละ
เดี๋ยว
อายเขา
ที่ที่เราจะไปครับ เขามีตีไปก่อนเราเราต้องเปลี่ยนแล้วนะ
เหรอ
ลงตรงนี้ก็ได้
เอาเอาฝั่งไหนอะ
เอาตรงนี้ก็ได้เนี่ย ซ้ายมือนะ ที่ที่พวกเราเป็นกล่องกันอะ
โอ้
<laughs>
โอ้กลัวอะไรเบอร์หนึ่งแบก
เออแม่นายอูถูก
มีคนลงก่อนเราแล้ว
เออเนาะเล่น เล่นเหมือนนั่นแหละ เบอร์หนึ่งเล่นเหมือนอ่ะ
เจอคาว่ะใครใช้บ้างนี่
นี่เล่นกี่เดือน
ใครใช้คาบ้าง
เออ เอ้ยขนว่ะ เนาะ เนาะ เบอร์หนึ่งในค่าแล้วเนาะ ไหนวะ
เขาฆ่าใครวะ
ขน
มี เอ็ม โฟร์ นะครับตรงนี้ มาแล้วคนที่สอง
ไม่ใช่บอทตัดด้วย
อ้าว อยู่ตรงนู้นกันหมดเลยเหรอ
นี่ไม่เห็นง่ายดอก ใช่
เบอร์หนึ่งคือแบบ
แล้วผมก็น็อกแล้ว
ใจเย็นลูกพี่
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ผมวิ่งมาละผมวิ่งมาละ ไอ้
คนอยู่ด้านหลังวะ
เห็น เห็นแล้วใช่ไหมครับ
บอทมั้ง
พี่นัทเห็นมันได้ไง
ตรงหิน หินข้างหน้าผมอะครับ อยู่ ดู ดูตรงผมอะนะ จะมีหินอยู่ ก้อนหนึ่ง เขาอยู่หลังหิน
เหนื่อยมากเลยครับ อ๋อซ่อนอยู่นี่ โอ้ ห
กระสุน
เฉียบว่ะ
กระสุนหมดก่อน <laughs> เลยเป็นงูเลย <laughs>
ได้กระสุนยัง ทำไมเขาอ่านไกลยังวะกูไม่อ่านอะไรเลยเนี่ยตอนนี้
โอ้โหคอนคิวเลอร์เนาะคิวเลอร์เนาะ
ทิ้งคาไว้บนบ้านเลยนะ มันก็จำเป็นละไอ้ไอ้เหย
เฮ้ยห้อยตีนมาห้อยตีนมา ห้อยตีนอยู่บนบ้านนี่วะ
ตรงไหนครับ
ที่บ้านผมเลยครับ
เบอร์เบอร์สองนะ
บ้านหลังเนี้ย
โอเค
ที่ผมอยู่เนี่ยครับ
เฮ้ยเฮียกูตกใจนะ
บอทหรือเปล่า
เฮ้ยฝั่งนั้น
ไม่คนเลยอยู่ข้างบนเนี่ย มีระเบิดเข้ามาเฮ้ย
ไปงั้นเดี๋ยวขึ้นไปด้วยกันสามคน ให้เขางงว่าจะยิงใครดี
เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เอาเลยครับ เอาเลย
โอ้โหมันนอนนี่วะ
เรียบร้อยไหม
ตื่นเต้นอะ
นี่กา
โอเค เพื่อนเล่นเก่งจะตาย เห็นไหม
โอ้โหต้องให้เบอร์หนึ่งสอนเล่นนะเนี่ย
ตื่นเต้นหมดแล้ว
เบอร์หนึ่งเล่นบ่อยอะ คอนคิวเลอร์เลยอะ
มันเป็นอดีตแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ฝีมือผมตกมาก
โหนี่ตกไหมเหรอเนี่ย
อยู่ทางไหนอะปี มากคือกรรมเหรอ
มันอยู่ข้างหน้านี่เลยอ่ะ มันอยู่หน้าเนี่ย
Marked a location.
อย่าเพิ่งเปิดจุดนะ
แถวหน้าหน้าเนี่ย
อย่าเพิ่ง
Marked a
อยู่ห้อยลูกศูนย์เนี่ย
เปิดจุด
location.
เสาะหาเขาเนาะลองเสาะเขาเนาะ มีไหนพวก ในแถวหน้าเนี่ย
โอเคอันนั้นบอทครับ
เฮ้ยบอสไอ้เหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้โห
โอ้ยโนบิตะ
เปิดจุด
อ่ะจะยิงเหรอ
มายิงบอสได้ไงอะ
แล้ว
ผมขอโทษ ผมขอโทษ
ไม่ทันแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้บอทเอา
ไม่ใช่บอสแล้วไม่ใช่บอสแล้ว
ครับ เฮ้ยโหผมขอยิงห้องครับ ได้ตีหน้านี่อยู่ตรงไหนครับ เฮ้ยฮัลโหลรอบประตู
Watch out!
นั่นก็บอทนะ
บอท เอ้าแล้วใครยิงเก็บเสียงเมื่อกี้วะ
น่าจะคนแถวตรงเมืองมั้งครับ
เดี๋ยวนี้บอทเข้ามาเป็นตี้เลยเหรอ
เออเนาะ
แต่อันตรายอะ เราต้องเปลี่ยนจุดแล้วอะ เพราะเดี๋ยวมีคนมา ไปเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันดีกว่า
แต่มันก็มีรอยฟาร์มอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ทุกคนได้สโคปกันครบหมดแล้วใช่ไหม
อืม ครับ
เหลืออีกสิบคนเอง คนจะหมดแล้ว
มาอยู่อะไรกันตรงนี้เนี่ย
ลบผลกา ลบสาวกันได้สาวตัวก้นมาจะได้หรอ
บอทันละไอ้
เนาะของกา อ้าวแล้วตัวที่เก็บเสียงตะกี้หายไปไหนฮะ งง
โนบิตะเก็บมันไปแล้ว
ยังไม่ได้เก็บเลย เงียบเกินอ่ะสิบคนที่เหลือ
สุด
เราเปิดจุดเลย
แต่เราโล่งนะครับ
ล้อเล่น
ตายนะเฮ้ยตายนะเฮ้ยตายนะเฮ้ย
ล้อเล่นแค่ล้อเล่นปะโถเว้ย
นี่เพื่อนเพื่อนสมัยเรียนหรือว่าเพื่อน ที่บ้านเนี่ย <laughs> สามคน
โอ้โห
เพื่อนในเกมค่ะ
ไม่ใช่หรอกครับเพิ่งเจอเนี่ยครับเพิ่งเจอ
เนี่ยตาที่สาม
ตอนแรกนี่เจอตอนแรกนี่เจอเบอร์สี่ก่อนครับเบอร์สี่พาสาวสาวมาครับ
ครับ
สาวเยอะเบอร์สี่เนี่ยแอดเลยครับ เบอร์หนึ่งแอดเลยสาวเยอะสาวเยอะ
แต่ผมจำได้นะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งพูดถึงคุณน้ำตอนตาแรกเมื่อกี้ จะเล่นมุกสักอย่างอะแต่ว่าเขาเงียบอะ
ใครวะ
<laughs> ใช่ไหม
เฮ้ยนะโอ๊ยโอ๊ยโดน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 มันอยู่ตรงไหนไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
ตรงตรงโบสถ์ครับ
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ลูกพี่ลูกพี่
ตรงปราสาทตรงปราสาท
อันละมันอันลุ่มอันลุ่มเดี๋ยวก่อนนะไอ้สัตว์นี่ยอกกูละ
อื้อหือยิงห่วยมาก
ส่งใครครับเพื่อน
ปราสาทฝั่งขวาไหมอ่ะ
เอาละ
น็อก
ด้านล่างอ่ะ
น็อกไปแล้ว
ฮะ
โห
โอ้โห เฮ้ยเซตสโมกแล้ววะ
เขาเอาสโมกบังอะครับแต่ผมยิงหัวเขา
นี่ดีกว่า
โอ้โหโนบิตะคมอ่ะ
รู้ตำแหน่งหัวได้ไงอ่ะ
พอดีมุมที่ผมอยู่มันเห็นเขานะครับ มีเพื่อนเขามาปะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
นี่ไง
เฮ้ย
น็อก มีอีกคนหนึ่งเป็นงูอยู่
เชี่ย เทียบสัตว์อะ
น็อกสองแล้วนะ
คมคม เฮ้ยมันดาวอยู่นะนี่
ยังเหลืออีกคนหนึ่ง
เออมันเห็นได้ไงวะ
เหลืออีกคนหนึ่ง
เห็นได้ไงอ่ะงงเลยมันเป็นงูอะ
อีกคนหนึ่งต้องอยู่แถวนี้แหละ
โอ้ผมจะโดนงูฉกไหมเนี่ย
นี่ไงเออ
เฮ้ยนี่ไง ในบ้านในบ้าน
เออ
โอ้
ไอ้ห่าต่างมันอยู่ไหนวะ
โอ้ยิงมาแล้วเฮ้ย ยิงตั้งไกลๆเนี่ย
แอบก่อนครับแอบก่อนเขารู้ตำแหน่งเราแล้ว
โอ้ยิงมาติ๊ก
แอบก่อนแอบก่อน โอเค
อยากใช้ วี ไอ เอส ส่อง
อ๋อผมเห็นแล้ว
ก็เห็นแล้วเนาะ
อยู่หินเนี่ย
เฮ้ยมันมีฮะวะไปด้วยก็
อืม โดนเต็มหัวแต่เขาน่าจะหมวกสามนะเพื่อนเห็นหรือยัง
อยากลองอยากลองยิงอ่ะ
อยู่อยู่บ้านตรงกระต๊อบอะครับบ้านตรงกระต๊อบข้างหน้าเราอะจะมีหินอยู่ก้อนหนึ่ง
ยังยังยัง อ๋อกระต๊อบเนี่ยเหรอ
ใช่ครับใช่ยิงได้เลยครับถ้าเขาโผล่หัวยิงได้เลยนะ
โอ้ น้ำดูผิดจุดเลยอ่ะ
อืมตายแล้ว
อ๋อ
ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยเพราะน้ำดูผิดจุด
โอเคครับ
โอ้โหมันเล่นง่ายจังวะ
น้ำน้ำ
เฮ้ย เล่นได้หมูเก่งเล่นง่ายเนาะ
ไอ้นั่นใครหัวอย่างว่าไอ้นั่นอ่ะ
ตายแล้วตายหมดแล้ว เหลืออีกคนเดียวครับเดี๋ยวเราจะไก่กันแล้วนะ
เฮ้ย
นี่ได้กินไก่ได้
พี่พี่โนบิตะ
วันนี้ วันนี้กินไก่กันหรือยัง
โนบิตะ
กินแล้วพี่
ยัง
โอเค
นี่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 
ยัง กินไก่ เค เอฟซีก็
น้ำกินไปแล้ว
อย่าอยู่คนเดียวเด้อ
เค เอฟซีน้ำก็กินแล้วไก่ในเกมน้ำก็กินแล้ว น้ำอยากยืนแบบนี้เลยอะน้ำอยากเห็นมันมันอยู่ไหน
เดี๋ยวเขาลากสองนะ
ใช่เสียงอะไรอะ
เดี๋ยวตอนรับสอง
ตัวสุดท้ายผมให้คุณน้ำแล้วกันครับ
เออถ้าน้ำยิงถ้าน้ำยิงไม่ได้มีเรื่อง
ไม่เป็นไร
ถ้าน้ำไม่ได้ยิงตัวสุดท้ายมีเรื่อง
ยังเหลืออีกสามคน
ถ้าน้ำไม่ได้ยิงตัว
คือ
อืม
สุดท้ายมีเรื่อง
วงใหญ่นะเนี่ยวงใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มากแล้วเราหามันไม่เจอด้วยในประเด็น
ตัวสุดท้ายเป็นบอท
ถ้าเราแยกกันเยอะๆเดี๋ยวเราน่าจะโดนยิงทีละคนนะโอเค
โอ้โห เฮ้ยเบอร์สี่เอ้า
เอายัง
อ้าวเป็นไงเบอร์สี่โดนแดกเลยทีเนี้ย
เอาเลยโอ้ห้ามยิงห้ามยิง
เห็นหรือยัง
พี่เปิ่นวิ่งคนสุดท้ายเปิ่นยังมาหันไผเลย
มันอยู่ ไม่ มันอยู่อยู่บนเขาครับ
จบแล้ว
อ๋อ
เปิ่นยังวิ่งมาตันเลย
ก็ ดาเมจพันสามอะ
<laughs>
โอเคเมื่อ
โอ้ยชอบ
เมื่อกี้ใครน็อกนะ
พี่เบอร์สี่
เบอร์
อ๋อ
เออจือนัดอะ
โอเคโอเคชนะแล้วนะชนะแล้ว
<laughs>
โอ้โหง่ายเกินว่ะ
สวงง่าวหรือว่าตาที่เราไม่ได้กินไก่เพราะว่าพี่เขาเล่นอยู่วะ
ไอ้เขาตาย
โอเคตอนนี้สนุก